I'll make a cup of coffee for your head. I'll get you up and going.
สวัสดีค่ะ ปี้น้องตังหลาย ตอนนี้นะคะ น้องเหมยอยู่เชียงตุงนะคะ อยู่เชียงตุงนั่นเองนะคะ จะไปกินข้าวนะคะ มาธุระนะคะ พูดเยอะไม่ได้ ไปค่ะ เพราะว่ามาธุระกับพี่เขยเขานะคะ ไม่ได้ตั้งใจมาเที่ยวมาอะไรนะคะ มาธุระเฉยๆ นะคะ ตอนนี้ถ่ายจากมือถือนะคะ ไม่อยากจับกล้องออกมาเด้อ ถึงหอนาฬิกาเชียงตุงแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังจะไปกินข้าวในตลาดนะคะ เชียงตุงก็เหมือนเดิมนะคะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนะคะ นี่ ที่จอดรถ เข้าตลาดมาแล้ว โห ส้มตำห่อไว้อย่างนี้ โอ้ ของหวาน ดูแม่ค้าเชียงตุงนะคะเนี่ย อ๋อ มีของหวานเหมือนท่าขี้เหล็กเยอะแยะเลย
อันนี้น้ำ น้ำ
ตังกุ้ย
น้ำกุ้ย อ๋อ
น้ำส้ม
กินได้ อ๋อ ไม่เกี่ยวครับ กินร่วมกันนะ
โอ้ ถั่วดำ ถั่วอะไร ซื้อของกินในตลาดเชียงตุงนะ โอ้ แปลกใจมากเนี่ย ส้มตำที่นี่คือเขาตำแล้วก็ใส่ห่อไว้ มันจะอร่อยสดไหมเนี่ย <laughs> ไม่ตำสดๆ อ๋อ มือจะสั่นๆ นะ อ๋อ เขาขายอะไร ไปดูก่อนนะคะ นี่น่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวนะ ก๋วยเตี๋ยว กินอะไร ไม่รู้ กินอะไร ไม่รู้ ก๋วยเตี๋ยวนั่นน่ะนะ มันมีหลายเจ้ามากเลย เราจะกินเจ้าไหนอะ เลย ตลาดเชียงตุง เราก็ไม่ใช่คนนี่ เจ้าไหนอร่อยไม่รู้
กลางนี่แหละ
ซื้อก๋วยเตี๋ยวร้านเจ้านี้นะคะ แต่ว่าเรามาครั้งแรกเนาะ มากินครั้งแรกด้วย ไม่รู้ว่าเจ้าไหนอร่อยนะคะ แต่ว่าคนร้านนี้คือแบบเต็มกว่าร้านอื่นนะคะเนี่ย เยอะมากนะคะ กินเจ เออ โอ้ ลูกชิ้น ลูกชิ้นนะ โอ้โห ใหญ่มาก ไม่รู้ว่า ก้อนใหญ่มาก เท่าจานเลย หันเออ ไอ้อยู่ตั้งบนหัน โอ้โห ลูกชิ้น โอ้โห ขนาดคนทำสามคนนะคะ ยัง แบบไม่หวั่นไม่ไหวนะคะ ลูกค้าเยอะ น่าจะร้านนี้น่าจะอร่อย
ไม่ใส่เจียวอ่ะ ข้าวซอยสามห่อแล้วเนาะ
ห่อนึ่งของลูกอ่อนใส่ผักเนาะ
อ๋อ อันต่างๆ นะ ข้างในเนี่ยเอาอะไรก้อยเหรอ
สาม ก้อยนี่ เป็นของลูกอ่อน
อ๋อ ใส่เอา ไม่เอาเนี่ย
เอ้ย เมื่อตะกี้เลย อ๋อ ไม่อะ อ๋อ <laughs> ฝีมือแม่ค้าเชียงตุง
ให้ผักใส่เอามา ใส่ 5 วันนะ ตาวัน ในก้อย ในใส่พิเศษ ในใส่เนื้ออะ เนื้อในใส่อันนี้ นี่ก็ใส่อะไร โอ้ย ตาอะไรก้อย
น้องไหน น้องไหน
ตาก้อย ป้าลงไว้เนี่ย ป้าลง
อ๋อ ไม่มีเนื้อ มีแต่ลูกชิ้น
จอดตรงนี้เหรอ
หรือว่าต้องใส่พิเศษเอา
มีนุ่มนี่หน่อ เนื้อในสิ่งนะ อ๋อ นึกสิ ไก่เป็นสั่งไว้เลย
อ๋อ
เป็นแจ็คต้องสั่งไว้เลย
เนื้อหมด เนื้อหมดนะ ใส่แต่ลูกชิ้น เครื่องปรุง
ลูกเกิน เมื่อยายเนี่ยมีอะไรปี
ของเราได้แล้วนะคะ คนเก่าลุก คนใหม่ก็มานั่งเรื่อยๆ นะคะเนี่ย โอ้โห คนเยอะมากๆ ร้านเนี้ย ขายดิบขายดี แต่ไม่รู้ว่าเจ้าไหน มากินครั้งแรกด้วยนะคะ ร้านเนี้ย ก๋วยเตี๋ยวเชียงตุง ไม่เคยเข้าตลาดแล้วมาซื้อกินเลยนะคะ ได้แล้ว อ๋อ เหลือน้ำ
กินส้มนะแค่ต้องใหญ่ๆต้องเขาเยอะเนาะ
อ๋อ
น้ำจิ้มมันนะ
อ๋อ อะไร นี่นะคะ แปลกใจลูกชิ้นใหญ่ๆ เออ เจ้าเอาไว้ให้นะ
หนึ่ง สอง สาม สี่
นี่นะคะ จ่ายเงินพม่านะคะ ตรงนี้ 10,000 แต่ไม่รู้ว่าหนึ่งห่อเท่าไหร่
อันนี้อุเขาอ่ะ น้ำพริกในก็ว่า
ได้แล้วนะคะ อ๋อ แถวนี้มันโซนแต่ขายของกินนะคะ ก็ <laughs> ไม่เคยเข้ามาเหมือนกันนะเนี่ย โซนเนี้ย ไปหาเจ๊หอมกับพี่เขยนะคะ แต่ไม่รู้ว่าเขาไปทางไหน
หายไปไหนเนี่ย อ๋อ นี่ นี่ นี่
เนี่ย อ๋อ เห็นละ ไป เฮ้ย มือก็หิ้วของนะคะ
มันเป็น
มันเป็นอะไร
มา
အထက်မှာပဲပါတယ်ဒါ
อ๋อ มันเป็นถั่ว อ๋อ ข้างในเป็นถั่วแป้ง ใส่ถั่ว
ဘယ်လိုရောင်းလဲ
1400
1,000 สี่แผ่นก็แผ่นละ 5 บาท
ကျွန်တော် ပေးပေး
อ๋อ แผ่นละ 5 บาทเองเนี่ย สี่แผ่น 1,000 นะคะเนี่ย ถูกมาก แผ่นละตกแผ่นละ 5 บาท เนี่ยเขาเอาแป้งแล้วก็ถั่วทำ แต่อันนี้รู้สึกเหมือนกรอบๆ แล้ว อันนั้นเหนียวๆ แล้ว
แค่ทำเนี่ย
อ๋อ เขาตัดให้นะ เจออะไรซื้อหมดนะคะ <laughs> ดูมือตรงนี้กับตรงนู้น ไม่รู้จะกินหมดหรือเปล่า
เอาแถมจ้องแล้วมือได้คนอ่ะ
อ๋อ ตอนที่หันในหน้าหอสร้างบ้าน เออ ตังมีที่ตูดเนี่ยนะ เดี๋ยวจะเลือกหาปัญหา ห่อละ 1,000 จ๊าดนะคะ โอ้ สตรอเบอรี่ หวานนะ เอาชิมดูนะ ဘယ်လိုရောင်းလဲမသိ။
က 500 ပဲ ညီမလေး။ အဲ့ဒါ 2500၊ 2000 ပဲ ယူလိုက်။ မပြည့်သေးလို့ ဒါယူမလဲ။
အဲ့ဒါ
จะเอาเยอะหรือจะเอาน้อยเนี่ย ชิมนะ โชว์เราดู အရမ်းချဉ်။
အခုချိုလာပြီ ညီမလေး။ စားကြည့်လိုက်ရတယ်။
จะเอาไหนเลือกเอาเองดิ
ဒါယူလိုက်၊ 1500 ပဲ ပေးလိုက်မယ်နော်။
1500
ယူလိုက်။
မြန်ဖုတ်လာရော။
မကြည့်လိုက်မ။ ဘာမှမဖြစ်ဘူး။ ဒီမှာ လတ်လတ်ဆတ်ဆတ်ပဲ ညီမလေး။
နည်းနည်းတလုံး ဆေးပြီးပြီလား။
မဆေးဘူး ညီမလေး၊ ဆေးပြဲမှာစိုးလို့ မတို့က။
အော်။
ဆေးထည့်များလား။
ဆေးကတော့ မထည့်ဘူး။ သူက ဟိုဟာလေ၊ ကြက်ချေးတို့ နွားချေးတို့ပဲ ထည့်တယ် ညီမလေး။
စားလိုက် ကြက်ချေး နွားချေးပဲစား။
ဟုတ်တယ်။ မြေဩဇာမထည့်ဘူး။ ကျေးဇူးပဲ။
မကမစုံထန်နာနဲ့။
ချိုလား ချဉ်လား ညီမလေး။ ချိုပါတယ်။
ချိုချိုချဉ်ချဉ်။
ဟုတ်တယ်လေ။
สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่เชียงตุงนะคะ ตอนนี้แดดจ้าแล้วนะคะ ในตลาดเชียงตุงก็จะออกไปแล้วนะคะ มาเดินซื้อของกินเฉยๆ นะคะ ก็จะออกจากตลาดแล้ว ตลาดเชียงตุงก็คนยังคึกคักเหมือนเดิมนะคะเนี่ย คนเยอะอยู่ โอ้ย
คนสวยจะพาเที่ยว
ฮะ
คนสวยพาเที่ยว
<laughs> นี่นะ ยังไม่เห็นหน้าเจ้าเลย เริ่มร้อนแล้ว เสื้อผ้าเยอะแยะ จะถึงหน้าร้อนแล้ว มีแต่ชุดนอนนะคะ แถวเชียงตุง อันนี้เป็นของนำเข้าจาก โอ้โห มายกมือใส่เธอ
ยกมือด้วย
น่าจะไม่ทำฟักไว้ ถ้าจะทำ I love you แล้ว เห็นสองอัน เห็นถ่ายกล้อง โอเค เจอกันอีกทีนะคะ เพราะว่าหิ้วของไม่หวั่นไม่ไหวแล้ว ก็ขอตัวกลับบ้านนะคะ ไปแล้ว เข้าตลาดนี้นะคะ ได้ของแล้วก็กลับบ้านนะคะ ที่จอดมอไซค์เต็มเยอะมากนะคะ ก็เหนื่อยแล้ว บ๊ายบายนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คลิปนี้ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ